ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมวัดบางขุนพรหมกรุงเทพมหานคร หากกล่าวถึงพระเครื่องชื่อของพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามและพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมซึ่งต่างเป็นพระเครื่องที่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้สร้างและปลุกเสก ก็ย่อมเป็นที่ศรัทธาและนิยมในวงการผู้สะสมพระเครื่อง พระสมเด็จวัดระฆังสร้างก่อนพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมโดยจัดสร้างในปริมาณที่จำกัด ราคาในวงการพระเครื่องก็อยู่ที่หลักล้านขึ้นไปและหาของแท้ยาก นักสะสมส่วนใหญ่จึงหันมาให้ความสนใจกับพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมแทน เพราะมีจำนวนมากกว่ามีพิมพ์ทรงให้เลือกบูชามากกว่าและราคาย่อมเยาวกว่า วัดบางขุนพรหม ที่เป็นถิ่นกำเนิดของสมเด็จวัดบางขุนพรหมเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในปลายสมัยกรุงธนบุรีเดิมชื่อเรียกว่า วัดวรามตารามต่อมาเปลี่ยนชื่อว่าวัดอมตรยรสหรือวัดอมฤตรส แต่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดบางขุนพรหม วัดบางขุนพรหมมี องค์เจ้าอินทร์ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลในสมัยรัชกาลที่3เป็นผู้ดูแลทนุบำรุง กระทั่งพระองค์เจ้าอินทร์สิ้นชีพิตักษัยก็มีเสมียนตาด้วง มาเป็นโยมอุปถากแทน ถึงสมัยรัชกาลที่ 5 มีการตัดถนนวิสุทธิกษัตริย์ผ่านกลางวัดแยกวัดบางขุนพรหมออกเป็นสองวัดก็คือ วัดบางขุนพรหมในหรือวัดใหม่อมตรสที่ประดิษฐาน พระมหาเจดีย์และพบพระสมเด็จบางขุนพรหมในกรุ และวัดบางขุนพรหมนอกหรือวัดอินทรวิหาร ตามพระนามของพระองค์เจ้าอินทร์ที่ประดิษฐานพระหลวงพ่อโตยืนองค์ใหญ่พ.ศ. 2513 เสมียนตาด้วงได้ปรึกษากับสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง พระเกจิอาจารย์ในยุคสมัยนั้น ที่ท่านมีความสนิทสนมคุ้นเคย ว่าอยากจะสร้างพระให้คนรุ่นหลัง เพราะการสร้างพระเป็นมหากุศลยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านเริ่มชราภาพ ท่านชอบวัดบางขุนพรหมมากท่านมักจะเดินทางไปไปมามาระหว่างวัดระฆังกับวัดบางขุนพรหมเป็นประจำ การสร้างพระครั้งนี้สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านเห็นชอบและยังแนะนำว่า ถ้าจะสร้างพระให้สร้างเป็นพระเนื้อผงเหมือนกับที่ท่านเคยสร้างพระวัดระฆังที่มีชื่อเสียง ซึ่งพระวัดระฆังมีชื่อเสียงเป็นที่เช่าบูชากันมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพุทธาจารย์โตยังไม่สิ้น โดยท่านจะให้ยืมบล็อกที่สร้างพระวัดระฆัง ซึ่งเป็นบล็อกที่นิยมมีอยู่ด้วยกัน4บล็อกได้แก่ บล็อกพิมพ์ใหญ่ บล็อกพิมพ์ทรงเจดีย์ บล็อกพิมพ์เกศบัวตูมและบล็อกพิมพ์ฐานแซม การสร้างครั้งนั้นมีความคิดว่าจะสร้างให้ได้มากที่สุดสร้างให้ครบตามพระธรรมขันธ์คือ 84,000 องค์ ซึ่งสันนิษฐานว่าจำนวนที่สร้างจริงคงไม่เกิน 10,000 องค์ เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะนำไปบรรจุในองค์พระเจดีย์ใหญ่ เพื่อที่ต่อไปในภายหน้า หากประเทศชาติมีวิบัติจนประชาชนเดือดร้อนก็สามารถนำพระที่สร้างขึ้นออกมาใช้ได้ สมเด็จพุทธาจารย์โตมอบมวลสารผงวิเศษหลายชนิดที่ท่านปลุกเสกจากการร่ำเรียนตั้งแต่สมัยเป็นสามเณร ทั้งแนะนำให้ใช้เนื้อผงปูนเปลือกหอย หรือปูนหินผสมผสานสร้างพระขึ้นมา หากการสร้างพระให้ครบ 84,000 องค์บล็อกแค่4บล็อกคงไม่พอ เสมียนตาด้วงจึงให้ช่าง10หมู่ที่เคยแกะบล็อกให้สมเด็จพุทธาจารย์โตทำบล็อกเพิ่มขึ้นโดยให้เลียนแบบพิมพ์เก่าของสมเด็จพุทธาจารย์โต พระสมเด็จบางขุนพรหมที่สร้างในคราวนั้นจึงมีทั้งหมด12พิมพ์ประกอบด้วย พิมพ์ใหญ่พิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์เส้นด้าย พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ฐานแซมพิมพ์ฐานคู่ พิมพ์สังฆาฏิหูช้าง พิมพ์สังฆาฏิไม่มีหูพิมพ์อกครุฑ พิมพ์อกโพพิมพ์ปกโพและพิมพ์ไสยาสน์ เมื่อสร้างเสร็จก็จะบรรจุลงเจดีย์แต่ในการสร้างพระครั้งนั้นต่างจากการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จพุทธาจารย์โต ที่สร้างจำนวนน้อย ท่านสร้างพระด้วยความปราณีตพิถีพิถัน พระที่ออกมาทุกองค์แทบจะเหมือนกันหมด โดยท่านสร้างด้วยตนเอง แต่ละวันจึงสร้างเพียงไม่กี่องค์เมื่อท่านสร้างเสร็จตากแห้งแล้วก็แกกเลย ไม่มีความเสียหายจากการลงกุ ขณะที่สมเด็จวัดบางขุนพรหมสร้างปริมาณมาก มีผู้ร่วมจำนวนมาก การกดพิมพ์ต่างๆตามน้ำหนักมือที่ต่างกัน และความเอาใจใส่ที่ต่างกัน จึงผิดเพี้ยนไปบ้าง พอสร้างเสร็จก็ไปใส่ไว้ในกรุถูกความร้อนความชื้นและธาตุในดิน พระที่ตอนสร้างถอดพิมพ์มาสวยแต่ก็อาจจะมีบิดเบี้ยวโค้งงอ ที่สำคัญอีกประการสมเด็จบางขุนพรหมแก่ปูนคือใช้ปูนเป็นตัวนำหลัก แต่พระสมเด็จวัดระฆังมีทั้งมวลสารปูนผงวิเศษ ดังนั้นรูปทรงของพระสมเด็จบางขุนพรหม จึงสวยสู้พระสมเด็จวัดระฆังไม่ได้ ทั้งที่เป็นแม่พิมพ์บล็อกเดียวกัน เมื่อสร้างพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมเสร็จในตอนบรรจุกรุพระสมเด็จพุทธาจารย์โตก็มาร่วมปลุกเสกคราวนั้นท่านได้นำพระเครื่องใส่ย่ามติดตัวมา คือสมเด็จวัดระฆังและสมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์7 ชั้นมาร่วมใส่เข้าไปในกรุด้วย ดังนั้นหลังจากแตกกรุออกมาจึงมีบางคนเคยพบพระเครื่องดังกล่าวอยู่ในกรุวัดบางขุนพรหมด้วย ต่อมาในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไทยได้ส่งทหารไปร่วมรบ ก็เกิดความวิตกหวาดกลัวว่าเมื่อเกิดสงครามจะเกิดภัยพิบัติต้องหาของมาป้องกันตัวการพบพระสมเด็จบางขุนพรหมครั้งแรกจึงเป็นเพราะประชาชนต้องการหาของศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะของที่สมเด็จพุทธาจารย์โตได้บรรจุเอาไว้ ซึ่งการบรรจุกู่ในครั้งนั้น ไม่ได้เป็นการแอบบรรจุ แต่มีการฉลองใหญ่โตเป็นที่เล่าขานกันต่อมา เมื่อปี 2413 สมเด็จพุทธาจารย์โตได้นำพระบรรจุไว้ในกุบางขุนพรหม ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ซึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสมเด็จวัดระฆังก็มีราคาหายากจากเหตุที่กล่าวข้างต้นทุกคนจึงอยากหาของมาทดแทนเพื่อป้องกันพยานอันตรายซึ่ง เผอิญองค์เจดีย์ที่บรรจุพระสมเด็จบางขุนพรหมมีโพรงอากาศเท่าขนาดข้อมือ ทำให้ ไฟส่องลงไปมองเห็นพระวางอยู่ที่ข้างล่าง แต่ลงไปเอาไม่ได้ จึงได้พากันนำดินเหนียวมาผูกปลายเชือกคล้ายเบ็ด ตกปลาหย่อนลงไปในโพรงอากาศเพื่อตกพระขึ้นมา พระที่ได้มาในครั้งนี้เรียกว่ารุ่นตกเบ็ด พระที่ตกได้ส่วนใหญ่เป็นพระที่วางอยู่ด้านบนไม่ได้ถูกอะไรทับถม ทำให้เป็นพระที่มีคราบขุ่นน้อยเนื้อหาไม่ใคร่เสียหาย แต่หลังจากตกเบ็ดขึ้นมาได้ทำให้เกิดการแย่งเช่าบูชากัน จึงตกเบ็ดกันเรื่อยมาโดยที่ไม่ได้ต้องการไว้ป้องกันตัวกันแล้วแต่เป็นเพื่อค้าขายหวังผลกำไร มีการแข่งขันราคากันมาก เพราะทุกคนเชื่อมั่นว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตเป็นผู้สร้าง พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมจึงเริ่มมีราคา เกิดการแย่งชิงกันชุลมุนวุ่นวายทำให้พระเดือดร้อนจึงมีการเฝ้าระวังไม่ให้ตกเบ็ด โดยนำปูนมาอุดรูที่ตกเบ็ด เพราะกลัวเจดีย์จะพังลงเรื่องก็เงียบไปพักหนึ่งแต่เมื่อรู้ว่ามีสิ่งที่มีค่ามีราคาอยู่ในนั้นแล้วทำให้พวกมิจฉาชีพเจาะเจดีย์ขโมยพระมาได้บางส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นพระที่อยู่ด้านบน ในปีพ.ศ. 2500 ทางวัดเห็นว่า หากปล่อยไว้เช่นนี้จะทำให้พระเจดีย์พังและทรัพย์สินที่เสมียนตาด้วงและสมเด็จพุทธาจารย์โตเก็บไว้เกิดความเสียหาย จึงประชุมกันเพื่อเปิดกรุอย่างเป็นทางการในปีนั้นโดยมีจอมพลประภาสจารุเสถียร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ขณะนั้นมาเป็นประธาน พระที่ได้จากการเปิดกรุมีประมาณ 3,000 องค์พระทุกองค์จะใช้ตายาง ของวัดประทับตาที่ด้านหลัง พระที่ขึ้นมาในคราวนั้นจะมีคราบกูจับหนา บางทีย่นเป็นหนังกระเบนก็มีบางองค์กอดกันเป็นก้อนต้องค่อยๆกระเทาะออก จากนั้นจึงเปิดให้เช่าบูชา โดยใส่ถุงไม่ระบุว่าเป็นพิมพ์อะไรใครอยากได้พระที่สมบูรณ์ก็เช่าไปองค์ละ 1,000 บาทในเวลานั้น ซึ่งทองคำราคาบาทละ 300-400 บาทเอง ส่วนพระที่หักชำรุดทางวัดก็นำมาต่อกันหลายพิมพ์จนสมบูรณ์ ซึ่งสมัยนั้นมีนายแชล่มบัวเปลี่ยนสี เป็นนักต่อพระที่มีฝีมือดีเมื่อต่อเสร็จสมบูรณ์ ก็นำออกมาให้เช่าในราคาองค์ละ500 บาท ครับ และนั่นก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้ เพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายสิบปีแต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ